สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง Wavelength division Multiplexing การมัลติสัญญาณหลายความยาวคลื่นค่ะ
Wavelength division Multiplexing การมัลติเพล็กซ์สัญญาณหลายความยาวคลื่น เป็นเทคนิคการส่งข้อมูลผ่านเส้นใยแก้วนำแสง โดยใช้หลายความยาวคลื่น หรือหลายสีของแสง ส่งไปพร้อมกันบนเส้นใยเดียว แต่ละความยาวคลื่นทำหน้าที่เป็นช่องสัญญาณแยกจากกัน ทำให้สามารถส่งข้อมูลได้หลายช่องทางในเวลาเดียวกัน และช่วยเพิ่มความจุการส่งข้อมูลได้มาก โดยไม่ต้องเพิ่มจำนวนเส้นใย หลักการทำงาน 1. รวมสัญญาณ อุปกรณ์ WDM จะรวมสัญญาณแสงหลายความยาวคลื่นให้ส่งไปในเส้นใยเดียว 2. ส่งสัญญาณ สัญญาณรวมทั้งหมดถูกส่งผ่านใยแก้วนำแสงเส้นเดียวไปยังปลายทาง 3. แยกสัญญาณ อุปกรณ์ WDM ที่ปลายทางจะแยกสัญญาณแสงแต่ละความยาวคลื่นเพื่อให้ได้รับข้อมูลได้ถูกต้อง ระบบ WDM แบ่งเป็น 3 รูปแบบ 1. WDM แบบปกติ ใช้สองความยาวคลื่นหลัก คือ 1310 นาโนเมตร และ 1550 นาโนเมตร บนใยแก้วนำแสงเส้นเดียว 2. CWDM ช่องสัญญาณห่างกันประมาณ 20 นาโนเมตร รับรองได้หลายช่อง เหมาะสำหรับระยะใกล้ถึงกลาง 3. DWDM ช่องสัญญาณห่างกันประมาณ 0.8 นาโนเมตร รับรองช่องสัญญาณจำนวนมาก เหมาะสำหรับการส่งข้อมูลระยะไกลและปริมาณมาก ข้อจำกัด 1. ค่าใช้จ่ายสูง โดยเฉพาะ DWDM ต้องใช้เลเซอร์ที่มีความเสถียรของความยาวคลื่นสูง ทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น 2. การสูญเสียสัญญาณและการกระจายสัญญาณ เมื่อการส่งสัญญาณในระยะไกลอาจเกิดการสูญเสียและการกระจายความยาวคลื่น ทำให้คุณภาพสัญญาณลดลง 3. การรบกวนระหว่างช่องสัญญาณ ถ้าความยาวคลื่นใกล้กันเกินไปอาจเกิดการรบกวนทำให้สัญญาณผิดเพี้ยน ต้องออกแบบตัวกรองแยกความยาวคลื่นอย่างแม่นยำ และ 4. ความซับซ้อนของระบบ ต้องใช้การวางแผนระบบที่ซับซ้อน ทั้งการกำหนดความยาวคลื่น การจูนเลเซอร์ และการบำรุงรักษาที่ทำได้ยากกว่าระบบที่ใช้เพียงช่องความถี่เดียว
ประเภทของ WDM CWDM การมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งความยาวคลื่นหยาบ ถูกกำหนดให้เป็นประเภทของการมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งความยาวคลื่นที่ใช้โดยทั่วไปสำหรับการส่งสัญญาณแสงในระยะทางที่สั้นกว่า 2. DWDM การแบ่งสัญญาณความยาวคลื่นหนาแน่น ถูกกำหนดให้เป็นเทคโนโลยีการส่งสัญญาณแสงที่ใช้ประโยชน์จากความยาวคลื่นแสงจำนวนมาก เพื่อรวมสตรีมข้อมูลหลายสตรีมเข้าในเส้นใยแก้วนำแสงเส้นเดียว และส่งข้อมูลเหล่านั้นไปในระยะทางที่ไกลขึ้น ประกอบของระบบ WDM มีอยู่ 4 ประเภท 1. ทรานสมิตเตอร์ ประกอบด้วยเลเซอร์ไดโอดหรือ LED ที่ถูกปรับให้ทำงานที่ความยาวคลื่นเฉพาะ ในระบบ WDM จะมีตัวส่งและตัวส่งข้อมูลในช่องความยาวคลื่นที่ต่างกัน ต้องมีความเสถียรของความยาวคลื่นสูง โดยเฉพาะใน DWDM 2. มัลติเพล็กซ์ อุปกรณ์รวมสัญญาณหลายความยาวคลื่นเข้ามาในเส้นใยแก้วเส้นเดียว ใช้หลักการกรองแสง 3. ป้องกันการรบกวนระหว่างช่อง 3. ออปติกไฟเบอร์ เป็นเส้นใยแก้วนำแสงที่ส่งสัญญาณความยาวคลื่นพร้อมกัน ต้องมีคุณสมบัติการลดทอนต่ำและกระจายตัวของสัญญาณต่ำในช่วงความยาวคลื่นที่ใช้งาน 4. ตัวขยายสัญญาณแสงสำหรับช่วง 1,550 nm สามารถขยายสัญญาณความยาวคลื่นพร้อมกันโดยไม่ต้องแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า จำเป็นสำหรับระยะทางไกล ข้อดีของ WDM 1. เพิ่มความจุของเครือข่าย สามารถส่งข้อมูลหลายช่องสัญญาณไปในสายใยแก้วนำแสงเส้นเดียว โดยใช้ความยาวคลื่นที่ต่างกัน ทำให้เพิ่มแบนด์วิดท์โดยไม่ต้องวางสายเพิ่ม 2. ใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมได้ สามารถอัปเกรดระบบให้รองรับ WDM บนสายไฟเบอร์เดิม ลดค่าใช้จ่ายในการวางโครงสร้างใหม่ 3. รองรับการส่งสัญญาณหลายประเภทพร้อมกัน สามารถส่งข้อมูลเสียง วิดีโอ และข้อมูลดิจิทัลพร้อมกันได้ในช่องสัญญาณแยกกันโดยไม่รบกวนกัน 4. ระยะทางการส่งไกลขึ้น โดยเฉพาะ DWDM ที่สามารถส่งสัญญาณได้ไกลหลายร้อยถึงพันกิโลเมตร เพื่อใช้ตัวขยายสัญญาณแสงออปติคัล 5. ความยืดหยุ่นสูง สามารถเพิ่มหรือลดจำนวนช่องสัญญาณได้ง่ายตามความต้องการของเครือข่าย 6. รองรับการขยายในอนาคต สามารถเพิ่มความยาวคลื่นเพื่อเพิ่มความจุได้โดยไม่กระทบต่อการให้บริการเดิม
ประโยชน์ของ WDM 1. เพิ่มความจุของข้อมูล WDM ช่วยให้สามารถส่งข้อมูลได้มากขึ้นในใยแก้วนำแสงเส้นเดียว โดยการใช้ช่องสัญญาณหลายช่องพร้อมกัน 2. ลดต้นทุนการใช้ WDM ช่วยลดจำนวนเส้นใยแก้วนำแสงที่จำเป็นสำหรับการส่งข้อมูล ทำให้ลดต้นทุนการติดตั้งและบำรุงรักษาเครือข่าย 3. เพิ่มประสิทธิภาพ WDM ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานใยแก้วนำแสงและเพิ่มประสิทธิภาพการลงทุนในเครือข่าย 4. รองรับบริการหลากหลาย WDM สามารถใช้ส่งสัญญาณได้หลากหลายรูปแบบ เช่น เสียง วิดีโอ และข้อมูล WDM ถูกนำมาใช้กับเครือข่ายขนาดใหญ่ เช่น โครงสร้างพื้นฐานระดับชาติ เนื่องจากมีความซับซ้อนและต้นทุนสูง ปัจจุบันธุรกิจต่างๆ เลือกใช้โซลูชัน WDM ที่คุ้มค่าในการใช้งานเครือข่ายต่างๆ เพื่อเพิ่มแบนด์วิดท์ให้สูงสุด WDM ใช้ในเครือข่ายการเข้าถึงรถไฟใต้ดิน ศูนย์ข้อมูล ผู้ให้บริการเครือข่าย และสภาพแวดล้อมองค์กรใดๆ ที่ต้องการเชื่อมต่อที่มีความจุสูงและความหน่วงต่ำ